สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุทุกคน เมื่อนี้ก็จะพาพี่น้องมาเที่ยวที่วัดย่อเหนือครับพี่น้อง นี่คือประตูทางเข้าอยู่ฝั่งหนึ่งครับพี่น้องก็จะมีชื่อป้ายกันว่าวัดย่อเหนือ ก็จะมีน้ำตกพญานาคครับพี่น้องงามแห้งไปไปเบิ่งกันในครับพี่น้อง ไปเลย สำหรับบรรยากาศข้างในนะครับพี่น้อง ก็จะมี นี่แหละครับ ประตูทางเข้าก็จะเป็นแบบนี้เลย ส่วนทางเขามันจะมีสองฝั่งครับพี่น้อง เขาฝั่งทางประตูนี่ก็ได้หรือก็ฝั่งทางพูน แต่มันนี่ก็จะพาเขาฝั่งประตูทางนี้นะครับพี่น้อง ไฮไลท์เลยก็อยู่ข้างนอก ข้างนอกก็สิว่างามอยู่ครับ เข้ามานี่ก็จะมานั่งเซาห้วย สิเป็นซุ้ม เข้ามานี่ก็มีผ้าแดงมัดไว้ งามครับพี่น้อง นี่ครับ เขามาข้างในก็จะเห็นเลยครับพี่น้อง จะเป็นถ้ำ ฝั่งนี้เป็นถ้ำพญานาค แล้วก็เป็น คล้ายๆกับบ่วงบาศครับพี่น้อง เป็นบ่วงบาศพญานาคแบบนี้เลยเห็นบ่ครับ ก็จะมีสองหม่อง ประตูแรกกับประตูที่สอง มาไปเบิ่งในแล้วครับพี่น้อง พี่น้องสิลาย เสียลายล้อมในรูปพญานาค อีกจุดหนึ่งครับพี่น้อง จุดนี้ก็จะเป็นน้ำตกไหลลงมาให้กัน งามให้กันครับ นี่ น้ำตกครับ ครับ จุดนี้ก็จะเป็นถ้ำพญานาค เริ่มจากนี้เลยครับพี่น้อง เริ่มจากทางเขานี้เลย จะเป็นมาที่ ไปนี้เลยครับพี่น้อง จะเป็นรูปปั้นพญานาค เห็นไหมครับ ปั้นได้สมจริงครับพี่น้อง นึกว่ามีชีวิตเลยนะครับ เป็นปั้นออกมา ตกใจครับพี่น้อง คือแห้ง นะครับพี่น้อง คือพญานาคอาปากเลย มาพี่น้อง เป็นตาเป็นใจครับพี่น้อง มีรูปปั้นพญานาคลายล้อมอยู่หลายแห่งครับ สำหรับข้างใน ก็จะมีนี่ครับ สวยงามแม่ง ก็จะเป็นไฟ ก็จะเป็นไฟเพื่อนประดับประดาไฟไว้ ก็มาข้างในก็จะเห็นพระประธานอยู่ พี่น้อง อันนี้คนก็มาเฮ็ดบุญตลอดเวลาครับพี่น้อง นะครับข้างใน เป็นแบบนี้เลย นะครับ อ่า มันก็สามารถ เสี่ยงทายลูกบอลได้ครับพี่น้อง สวยงามเหมือนกัน ไปข้างนอกครับ มีเมืองสวงสวรรค์เลยครับพี่น้อง ตะกี้กวาดออกมาพร้อม ครับ ฝั่งนี้ก็สวยงาม อันนี้เป็นโชคลาภ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้นี่ ครับพี่น้อง มันก็เป็นจุดนึงที่ ก็จะมีเงินเหรียญครับพี่น้อง ก็จะเอาเสี่ยงโชคกัน ก็จะมีจุดความรักการเงินโชคลาภ หมดทุกข์ การงาน ร่ำรวยเงินทอง แล้วก็ใกล้ๆครับ ใกล้ๆนั่นคือ หมดโศก นะครับ เปิ่นใส่ เหรียญครับเสี่ยงโชค ใส่เหรียญเสี่ยงโชคครับพี่น้อง สวยงามไหมครับพี่น้อง มีหลายจุดหลายไฮไลท์ครับพี่น้อง อยากให้พี่น้องมาเห็น อยากให้พี่น้องมาเที่ยวครับ ไปทางครับ เป็นประปันรูปพญานาคงามงามครับพี่น้อง ถือว่าดีสุดยอดเลยครับ มาเที่ยวกันหลายๆได้ครับพี่น้อง